ก็เอาง่ายๆเลยคือวันนี้เราจะมาแกล้งแพรโดยการที่เรานี่น้องๆเห็นไหมครับมันไม่ยอมตื่นใช่ไหมเราจะเอา KR เนี่ยไปเบิ้ลใส่มันไปเบิ้ลแบบว่าแบบแป้นแป้นคือเอาง่ายๆเลยวันนี้จะแกล้งไม่ทั้งวันอ่ะหนึ่งวันกับการแกล้งแพรด้วยการกวนส้นตีนมันนี่แหละ
หากิน
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบ องศาแล้วทุกคนนะก็วันนี้นะครับน้องๆน้องอาจจะเห็นว่าพี่เนี่ยโผล่มาอยู่บ้านอีกแล้วหลังจากที่เราไปทริปทับเบิกมาวันนี้เราก็เลยกะว่าจะกลับมาที่บ้านเนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยขอกันมาหลายคนไงว่าอยากให้มาอัปเดตฟ้าครึ้มพี่ก็เลยถือโอกาสกลับบ้านมาแล้วทีนี้มันมีอีกคนนึงขอมาพี่คะเป็น เอฟ ซี ผู้หญิงช่วยแกล้งพี่แพรแรงๆหน่อยได้ไหมคะคือวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่แพรเนี่ยเป็นคนตื่นเช้ามากตั้งแต่มาอยู่บ้านเราอืมพอมาอยู่บ้านปุ๊บแม่งตื่นเช้าจัดแล้วทีนี้คือตื่นมาเสร็จปุ๊บแล้วผมเนี่ยนัดกับเฟิร์สไว้ว่าผมจะไปทำคลิปแต่แพรไม่ยอมตื่นไว้น้องๆเมื่อแพรวันนี้ไม่ตื่นเฟิร์สมันเลยไม่ว่างเฮ้ยเฮ้ยโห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  โซนิกอย่าเสียโซนิกว่ะไอ้เหี้ยก็เอาง่ายๆเลยคือวันนี้เราจะมาแกล้งแพรโดยการที่เรานี่น้องๆเห็นไหมครับมันไม่ยอมตื่นใช่ไหมเราจะเอา KR เนี่ยไปเบิ้ลใส่มันไปเบิ้ลแบบว่าแบบแป้นแป้นคือเอาง่ายๆเลยวันนี้จะแกล้งไม่ทั้งวันอ่ะหนึ่งวันกับการแกล้งแพรด้วยการกวนส้นตีนมันนี่แหละน้องๆคิดว่าไงคือจะปลุกมันด้วยวิธีนี้น้องๆคิดว่ามันจะตื่นไหมใครคิดว่าแบบว่าแบบนี้แรงพอและบวกหนึ่งใครคิดว่าแรงไม่พอบวกสองมาเลยแต่ตอนนี้ขออนุญาตเอากล้องเอไปตั้งก่อนเพราะว่ามันหลับอยู่เนี่ยมาดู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 มันมันหลับแบบว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่อ่ะเออจริงๆหลับแบบงงแล้วหลงดงอ่ะครับน้องๆนี่มันหลับแบบว่าหลับยายแพรไม่ยอมตื่นใช่ไหมยาย
ยังไม่ตื่นเลยมันขี้เกียจน่ะ
ได้เห็นไหมครับน้องๆยาย
แล้วไม่รู้จะให้พูดยังไง
ยาย ยายพี่ยังยายพี่ยังพูดแบบไม่ตื่นอ่ะดูดิทุกคนดูดิมันหลับมันหลับอยู่นะเห็นไหมหลับแบบว่าหลับไม่รู้เรื่องอ่ะไอ้เนี้ย หลับไม่รู้เรื่อง โอเคตั้งกล้องแป๊บ
โอ้ย
เอา
แมนอะไรของเฟรมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ดูเหม็นห้องหมดเลยเนี่ย
ก็ไม่ยอมตื่นเองอ่ะ
ทำไม
ตื่นได้แล้ว ไม่ตื่นสักทีนึงนอนไม่อยู่นั่นแหละออกไม่ได้แล้วโอ้ย
ออกไปเลยออกไปเลย เหม็นเนี่ยโอ้โห
กลิ่นหอมอ่ะหอมเฉยอ่ะหอมไหมกลิ่นออฟเทนหอมไหม กลิ่นหอมไหมตื่นได้แล้วเพอ่ะจะไปถ่ายคลิปเนี่ยจะไปไหมคลิปอ่ะ
ไปไหนอีกเรื่องหนาเนี่ย
จะไปถ่ายคลิป
ออกไปเลยไป
อยากอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นไร
ออกไปออกไป
ไม่ออกไม่ออกเขาจะเขาจะเอารถมาจอด
ให้ออกไปเฟรมมันไม่ใช่เรื่อง
เอารถลูกรักมาจอดทำไมอยากเก่งก็ตื่นไปดิ
ดูมันฟุ้งบ้านฟุ้งห้องไปหมดเนี่ย
ทำอะไรมั่งก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลย
ทำไม
นอนอย่างเดียวยายยังบอกขี้เกียจอยู่เลย
ทำไม ใช่เหรอแกพูดเองหรือเปล่า
เฮ้ยจะโหดอยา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 เขาจะจอดรถตรงนี้แหละเขาจะจอดตรงนี้แหละ
เอาออกไปจะออกไปไหม
ไม่ออกเขาไม่ออกไม่ออกไม่ออก
จะออกไปไหม เท้าให้กราบชุดสีหักเลยคอยดู
ไม่เอา
จะนั่งขึ้นนั่งเลย
ไม่เอา
เนี่ยจะออกไม่ออกดีๆจะออกไม่ออกดี
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้มันมันกวาดบ้านอยู่ไว้ทุกคนดูดิ โมโหไหมผู้ชายสงสัยโมโหเหี้ยสงสัยโมโหทำเป็นแก่ บอกเลยว่างานนี้มีต่อแน่นอน
จะให้กูตื่นทั้งวันเลยมั้งไม่ให้นอนพักเลยมั้ง ทำนู่นทำนี่ อาบน้ำมันทำไมหัวเหม็น
แต่
ฮะ
เมื่อกี้ใครมาใส่ดังอยู่ในห้องยังไง
เฟรมกับยายยายไม่ว่ามันอ่ะ
ตบหูอันนี้อย่าให้มาทำนะ
เดี๋ยวหัวหนูเหม็นหมดเลยเนี่ย
ฮะ
หัวหนูเหม็นหมดเลย
แล้วก็เบิกหมดบ้านช่องยาย
ใช่หนูเลยต้องมาถูให้เนี่ย
อันนี้ต้องมาทำให้สะอาดนะมาเที่ยวเดียวนะทีหลังอย่ามา
เนี่ยยายครั้งหน้ามาทำงี้ยายต้องว่ามันแล้วเนี่ย
เลอะเทอะบ้านเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวยายยังถูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ย ใช่
อาทิตย์หนึ่งถึงจะได้ถูหนหนึ่ง
บ่นมันไปเยอะๆเลย
ไอ้ทำไม่ไหวเหนื่อยกวาดกวาดแล้วก็ต้องมานั่งพัก
มันทำอะไร ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยเฟรม
เออ
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันหมดบ้าน ทีหลัง
เอาออกไป มันเหม็นบ้าน
อืม
เขาจะขี่รถ
ไปขี่ข้างนอกถนนมีเยอะแยะ
นู่นไปนู่น
ยายดูที่ตรงไหนเนี่ย
ก็เอาเข้ามาทำไมบ้านยายนู่นเอาไปนอกนู่น
ก็บ้านมึงเหมือนกันแหละ
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่บ้านแล้วบ้านใคร
ออกไปเลย
เอาออกไป
ไม่ออกแล้วบ้านใคร
ไปบ้านยาย
ก็บ้านยายเดียว
ยายรู้ได้ไง
อ้าว
ชื่อหนูอยู่นี่
อยู่แค่ในทะเบียนบ้าน
อะไรแล้วแกอะไรเนี่ยเขา
ออกไปเฟรมเขาถูบ้านอยู่
เขาจะเอาแดงจริงมาเก็บ
ไม่ต้องข้างนอกก็เก็บได้เอาผ้าคลุมเอาไปเร็วๆอ่ะเฟรม
ไอ้แพรมันก็ถูเหนื่อยแล้ว
ให้มันเหนื่อยไปไม่ทำงานนะบ้างแก่แล้วออกกำลังกายให้เยอะอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยยาย
หรอ
เออ
เอาออกเอาออก
อืม
เอาออกไปจะได้ถู
เอา
สรรหาให้แต่งานให้ทำเนี่ย
อย่าเอาเข้ามาดูเรื่องเปิดหมดเนี่ย
ไปสิถอยหลังออกไป
ก็ไม่ได้เอาเข้าก็จะเอาออกโอ้ย
ทำไม
อ่ะ
เดี๋ยว
ก็ยาย เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไหม
ออกออกออก
ออกไหมจะทุบนะ
ยายหนูพี่ตรงไหนเนี่ยหนูกำลังจะเอารถออกเนี่ย
เอาเสร็จ
เออเอารถออกไป
หนูจะเอามาจอดข้างในนี่รู้ไหมรถนี่คันนี้ทำมาหมดประมาณสองสามแสนเลยนะ
เออเท่าไรก็แล้วแต่
เออ
จะสองสามแสนหรือ
โอ้
เอาดิ
สอง
แพ้
สตาร์ทอีกทีสิสตาร์ทอีกทีสิ
สองแสนสามพันอะไรก็แล้วแต่ออกไป
คันนี้ทำหมดประมาณสองแสนฝ่า
เออนั่นละ
เออออกไปเฟรมเร็วๆเขาจะถูบ้าน
ก็สองแสนก็สองพัน
และรู้ไหมว่าหนูเนี่ยเป็นตัวขี่นะตัวขี่ระดับล้านเลยอะไรของยายเนี่ยหนูที่ตรงไหนเนี่ยหนูที่ตรงไหนเนี่ยฮะยาย
ให้เสร็จ ออกไปเร็วเฟรมจะออกไหม
ก็ผิดตรงเนี้ยผิดเอารถเข้ามาในบ้านยายทีหลังอย่าเอาเข้ามา
เอ้าสรุปบ้านใครบ้านยายหรือบ้านหนู
ก็บ้านยายบ้านเฟรมอยู่
เอ้า
ยายบอกชัดเจนแล้วออกไปไม่ต้องมาถามเขาซีทำอะไร
คน
นี่นี่
เร็วๆ
เออ
แบบทำตัวขี่ให้ยายดูก่อนนะยายเนี่ยเวลาหนูไปแข่งนะหนูทำงี้เลยเนี่ยดูงี้เนี่ย
ไม่เอาแล้ว ว่า
รัน รันเอ้ย
โอ๊ยผ่านจังเลยไปขายยาย
ไปเร็วๆจะถูบ้าน
โอ้แกนี่
เออ เออลองสตาร์ทดิจะทุบท้ายรถเลยนะเตะเอาเตะเตะ
เดี๋ยวดิ
เอาเตะ
เขายังไม่ทำอะไร
เอาเตะ
เอาไปออกไปแม่
จะแลกไหมจะแลกกับรถไหม
อุ้ย
เอาออกไป
เร็วๆเฟรม
จะได้ถูบ้าน
ก็จะถูบ้านนี่ไหม
อืมถูบ้านมันเปอะ เดี๋ยวจะได้ขน
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของก็ขึ้นรถ
ยังยัง ยังยัง
จะได้ขนของขึ้นรถที่หลังอย่าเอามานะแล้วก็ไม่
เออรู้แล้วนะบทอะไรนะแต่จะบทไม่หยุดเลย
แต่นี้ก็ไม่ หากินยายจะไปกินมะนาวมาขายแล้ว
จะมากลางจะมานาไหน
มะนาวมะนาวเดี๋ยวเอาไปขาย
ทำไมหนูหนูให้เงินมันเดือนสองสามหมื่นไม่พอใช่ไหม้
โอ ยแค่หมื่นเดียวยายก็ใช้จน
หนูหมื่นเดียวตรงไหนเนี่ย
แล้วเอามาให้ยายเดือนละหมื่น
เดือนละหมื่นเลยเหรอ
แล้วยายจะพอใช้อะไร
เออโอเคครับทุกคนคือบอกเลยว่าสะใจจัดนะครับน้องๆก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วว่าเมื่อกี้มันโกรธจัดเลยเว้ยทุกคนนี่ยังไม่จบ กูยังไม่จบ ทำไมบ่นอะไรกันบ่นอะไรกันสองคนนี้บ่นอะไรกันเนี่ย
เอาน้ำมันรั่ว
บ่นอะไรกันแพ้
ดูสิเห็นไหม
เอ้า เฮ้ย
เฟรมนี่เนี่ยไปกันใหญ่เลย
เฟรม
ที่หลังอย่ามานะมันยายอ่ะ
ทำไมหนูมาไม่ได้กันจะแกล้งเมียหนูเนี่ย
ไม่เอาไม่ให้มาแล้วไม่ให้มา
ก็หนูแกล้ง
เก็บเลย
หนูแกล้งแพ้
จะแกล้งเขาทำไมเราก็ทำเหนื่อยยาก
ให้มันเหนื่อยไป
ถูบ้านถูช่องไงมาแล้วเมื่อไรจะแห้งเนี่ยเอาออกไป
งานการไม่ได้ทำหรอกคนเนี้ย
แกนั่นแหละมาเก็บเลยเฟรมโอ้
เลย
ไม่เก็บเก็บเองดิ
ลื่นเนี่ยมันลื่นเนี่ย
เออมันลื่นนะ
เก็บเองยายเป็นไงหลานสะใภ้หนูดีไหมหลานสะใภ้ดีไหม
ว่าว่า
หืม
ไอ้หลานเขาก็ดีอยู่ละไอ้หลานชายนี่ดูที่เนี่ย
เออไม่รู้จักโต
หลานชายผิดตรงไหน
ก็พิษเนี่ยเห็นไหมน่ะเอามาทำอย่างเงี้ยแล้วพาให้ยายเหนื่อย
เอา
เอา
ด้วย
เอาไปเลยขันเนี่ยเอาไปเลย
ยายเหนื่อยอะไรยายเหนื่อยอะไรยายบอกสิ
เหนื่อยพูดเหนื่อยพูด
เหนื่อยพูดพูดไม่หยุดเลยตั้งแต่มาเนี่ย
ว่า
แล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้ยเนี่ยทำงาน
ไปเฟรม
เดี๋ยวมันจะเลื่อนเดี๋ยวเอาไม้แห้งมา
เย็ด
เร็วๆ
ยายดูแพ้อ่อยหนูอ่ะ
อืม
ไม่
ก็ให้หนูดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กูเอาออกไปหมด ฟิล์ม
เดี๋ยวมันเปียกนะมันลื่นนะ
อู้ ไม่รู้เรื่องเลย
แตกหมดเลยยายแพ้ทำแตก
ซื้อมาใช้ยายด้วยยี่สิบบาท
โอ้
<laughs> ดูหน่าดูหน่าโอ้โหดูแตกหมดเลยน่ะ
แตกหมดเลย
ยายยาย
ดูเลอะหมดเลยเนี่ยเฟรม
มันไม่ยอมเก็บอ่ะแพ้ไม่ยอม
ยายเดินลื่นนะ
ไปเนี่ยยายไม่ได้แล้วต้องให้แห้ง
เออ
เออ
ยายเดินลื่นนะ
เดี๋ยวเปล่าเองนะที่ใครใช้ไม่หยุดเลย
เอาพัดลมมาเป่านี่จะได้แห้งยาย
เออเออ
ยายลื่นใคร
โอ้
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
เฟรม ปล่อยให้ถูเองแม่งเลย
อ้าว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 
อ่า
อ้าว
ถูหน้าเลยนี่ฮะ
อย่าเดี๋ยวเลื่อน แพ้ เป็นไงนะครับน้องๆโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆนะทุกคน ก็ไม่ได้แอค
ไอ้นี่ดูสูตรเขาเนี่ยเอาน้ำยาใส่ส้มน้ำส้มสายชูมาถูบ้าน
อะไร เอออะไรเดี๋ยวแพ้แกเอออะไรแกเป็นไร
ทำไมอ่ะ บ้านจะได้เงาเงา
ใช่หรอ
เออ
ใช่หรอ
เออ
ใช่หรอ ใช่หรอ
ไปเร็วๆ
ไปไหนอ่ะ
ไปถูพื้นที่เหลือเลยเฟรมอ่ะ
หืม หืมกล้าดีกูเหรอ
ก่อน
กล้าดีกูเหรอหืมเฮ้ย